สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าสองหก เก้าสามหก สามหกห้า สองสามหก สองหนึ่งห้า หรือที่สองห้าหนึ่งก็ได้เนาะ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สามห้าห้าสาม ง่ายๆสั้นๆเนาะ นี่อังกฤษ หกกับห้ามาเหมือนกันกับรัสเซียเด้อ หกกับเก้า ห้ากับแปด เราจับเก้ากับแปดให้นะ หกกับเก้า ถ้าหกก็หก ก็ดูจากรัสเซียนะคะ แล้วก็จับเก้ากับแปดให้เนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า ห้าแปดเก้า หกเก้าสาม แปดเก้าหก หกแปดศูนย์ จับคู่ก็หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก ห้าเก้าเก้าห้า เก้าแปดแปดเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี ศูนย์กับสาม หกกับเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า หกเก้าสาม ศูนย์หกเก้า เก้าเก้าหก ศูนย์สามหก นะคะ จับคู่ก็ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ สามเก้าเก้าสาม หกเก้าเก้าหก เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่มันจะมีซ้ำกัน สามกับหก หกกับเก้าเด้อที่มันซ้ำกัน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะ